Oh, I'll take you away to our enchanted land of play. Forgive me for being suspicious, mischief's not on my brain. We're programmed to be pragmatic. If someone messes with the mainframe, it's not that we don't trust you, we do. We love you too. It's just that here at Freddy's, <laughs> we have a few rules. And if you break them, we will have to break you like you broke our hearts. We'll be forced to rewire you and repair your damaged parts. Now you wouldn't want that, and frankly, neither would I. But sometimes to do some good, you've gotta be the bad guy. In this world we play, we hope that you will stay, and we will throw our most electrifying soiree. Formal attire is required for you to take part. You got some skin that needs removing before we start.
สวัสดีครับอยู่กับผม Shampoo Channel นะครับ เช่นเคยกับเกมร้อนๆที่ชื่อว่า Five Nights at Freddy's 3 นะครับผมจะอยู่กับ night ที่ 4 ครับ อยู่กับไอ้กระต่ายทองนี้นะครับผมมองหน้ามีเรื่องนะครับเราไปลุยใน night ที่ 4 กันเลยครับ Let's go โอเค เบื่อการ reboot มากเลยมันโคตรนานเลย มันคงกลัวเรานะครับ ที่เราโหดนะครับผม เรามันเมฟคิงๆขนาดไหน โปเชะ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 แผนเราเป๊ะๆ เราสามารถจับสัญญาณได้ มันเร็วกว่าเพราะว่ากดทีละอันทีละอันอย่างเงี้ย มันปีนท่อ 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 มันปีนท่ออะไรวะ วาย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 เฮ้ยเดี๋ยวมันมา เฮ้ย รีบพูดเร็วๆหน่อย เร็ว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 โอ้ my god เฮ้ย เฮ้ย เสียงปีนท่อ เฮ้ย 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 เสียงปีนท่อ เฮ้ย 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 เห็นนะ เฮ้ย มันจะแบบยังไงดีให้มันไปอ่ะทำยังไงให้มันไปอ่ะ โอ้ชิปเป่งแล้ว แน่แน่ แน่ เห็นนะ เห็นนะไม่เห็นเห็นนะ อย่านะ กูกด ซ่อมแซมมาแล้วอย่าคิดว่ามึงจะตีห้าแล้วเว้ย ภาษามันตัวสมาภาษาโอ้ยให้ผมให้ลูกได้ผ่านพ้นในคืนนี้ไปด้วยสาธุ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 โอ้ย อย่าเข้ามาเลยพี่ต่ายผมขอร้องอะนะครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยง KFC ไอ้ เดี๋ยวผมจะเลี้ยง KFC พิซซ่าก็ได้ ทำอย่างนี้ไปเลยกันนั่นไง ตีห้าโอ้ย ผมนี่เครียดเลย มาลองใหม่สักตั้ง เฮ้ยผมนี่ขนตูดลุกเลย ตอนนี้เรายังไม่เห็นตัวของมันนะครับ เอาละตอนนี้ จะบีบจะบูทำบ้าอะไรวะ เอาเฮ้ย เธอออกมาให้เราเห็นหน้าเห็นตาหน่อยก็ดีนะ เราเหงาอ่ะแน่ ไปท้าเขา เรานี่ไปท้าเขานะว่าเราเหงา เราต้องการความเป็นส่วนตัวไม่ต้องมาแล้ว <laughs> ต้องการความเป็นส่วนตัว กำเฮ้ยมันหายไปไหนอ่ะโอ้ตายแล้วไม่น่าเลย ไอหายนะกังวลสุดแล้วเนี่ยออกมาให้เราเจอหน้าหน่อยสิ โอ้ย ผมขอโทษครับขอกราบเลยกลับไปเถอะครับผมไม่เหงาแล้วผมมีพี่หมีนะครับแล้วก็พี่ต่ายพี่เป็ดอยู่กับผมอยู่ ไม่เหงาครับไปเถอะครับผมเขินครับ ขอร้องอ่ะตัวเอง เราขออยู่สงบสงบทำงานอยู่ไปสักทีดิว้าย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  โอ้ โห โอ้ โอ้โหโอ้โห อยู่บุกใส่หน้าดูทำไม มันพุ่งใส่หน้าเลยอ่ะ ทำไงดีอ่ะ ยอมแพ้ทำไมเนี่ย ไม่แคร์อีกแล้วมันน่ากลัว พี่ต่ายครับ ทำไมพี่ต่ายถึงเหี้ยขนาดนี้ก็ไม่รู้ มาอีกรอบอีกสักตั้ง โอ้โห โห3 อันโอ้คูณ3เออเลอคูณ3แจ็คพอตแตก บ้าตาย เฮ้ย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  อะไรอะ เอาพระเพท What the fuck พระเพท มาจากไหนเนี่ย เอาไป มาแปะหน้าก็จะ สายหน้าเนอะเอ้ยไป เฮ้ยไม่เอานะเฮ้ย อะไรวะแค่มองหน้ากับพระเพชรหน่อยเดียวมาแล้วเหรอ โคตรเร็วเลย นั่นไง กูจะตาย โอ้โหไอพี่ตาย ผมนี่ แทบร้องไห้ อยู่มาหลายทีมาก ตอนนี้ Shampoo Channel ได้ทำการท้าดวงวิญญาณ กระต่ายทองตอนนี้ เขาได้ทำการท้าว่าถ้าไม่ออกมาจะไม่เลี้ยง KFC และกระต่ายทองได้ปรากฏ อยู่ตรงกล้องวงจรปิดแล้ว ตอนนี้ทีมงานได้ออกจากร้านพิซซ่าไปหมด เอ๊ะไปไหนแล้ววะ นี่ เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ อันเศร้าๆของ Shampoo Channel กันครับ สัมภาษณ์บ้าล่ะเฮ้ย มึงทิ้งกูทีมงานไม่มี ไม่ได้มาล่าท้าผี โอ้ย โอเค มันมาแล้ว ผมสัมผัสถึงพลังงานบางอย่าง ตอนนี้มันเข้ามาใกล้ตัวของผมแล้วนั่นไงนั่นไง ทำไมไปอีกเด็กดื้อเหรอ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเป็นไปได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะกดอีกทีให้มันไปอยู่แคมซิมจะมาซ่อมคาเมล่าครับ เพื่อให้มันใช้งานได้ยาวๆ โอเค ให้มานี่เร็วมองไปแคมแปดแล้ววะ เอาก็จะซ่อมวิดีโออยู่แมป ป้าโถป้าโถ นั่นไง เกือบแจ็คพอตแล้ว ได้ ทำไมเสียงมันเริ่มใกล้ขึ้นเรื่อยๆวะ พี่ต่ายมาแล้วเหรอ นี่ไงพี่ไตอยู่นี่ผมครับมาแคมป์8เลยครับเชิญยินดีต้อนรับขอบคุณครับตอนนี้ยินดีต้อนรับคุณกลับสู่แคมป์9แล้ว เฮ้ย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 กันไว้ก่อนเลยแม่งมาเดี๋ยวมันมา นั่นไงคิดไม่ต้องปีนท่อ ใช้ใหม่มันปีนท่อใช้นั่นไงโอ้ยโอ้ยโห เราถูกด้วยว้า อ้าวเฮ้ยกดผิด อย่าเพิ่งเดี๋ยวขอบคุณครับ พี่หมีมาแล้ว พี่หมีมาแล้วไอ้โอ้โห โอเคมันยังอยู่ที่นี่อยู่นะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไรมาก มันอยู่ในท่ออยู่เพราะว่ามันต้องเสียเวลาออกมาอีกนะโอเค เฮ้ย ฮ่าให้ อย่านะอยู่ตรงห้าไปก่อนนะ โอเค เสี่ยวเขามามากผมไม่รู้เป็นไรอ่ะเอาพี่หมี นั่นไงเขาอยู่แคมป์10เฮ้ยมึงจะไปท่อแคมป์10กูรู้ทันนะกูรู้ทันไม่ได้ไปหรอก เจ้าจะไปใช่หรือไม่ ไม่ได้กินหรอก <laughs> นั่นไงเสียงปีนท่อจริงๆโชโบะโชแตกนี่ คาดว่าถูกโตเป็นหมอดูได้ว้าว เฮ้ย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 กลับไปแคมป์10เลย อะไรอะไรก็มึงจะเออเลอร์นักหนาวะ อย่ามีเสียงปีนท่อนะไม่เอานะ โอเคมาอยู่ที่แคมป์10เฮ้ย error เยอะเกินไปปะวะ เดี๋ยวมัน error เยอะเกินไปท่านผู้ชม คิดเหมือนผมไหมมัน error เยอะเกินอ่ะ การจะไม่ให้กูผ่านใช่ไหมเนี่ย ฮะ เฮ้ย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  โอเคมาที่แคมป์9แล้ว รอมาแคมป์10นะครับ โอเคมาที่แคมป์10เรียบร้อย โอเคมันไปที่แคมป์9ตอนนี้เวลาตี 5แล้วโว้ย เหมือนเสียงปีนท่อนะผมได้ยินนะ ผมได้ยินเป็นเสียงปีนท่อ มันใช่แน่ๆ Yes Yes Yeah ฉันเป็นชัยแล้วตอนนี้ ฉันสามารถโคตร เย้ค่ะเป็นฟ็อกซี่อะ เฮียตัวเองอ่ะเฮ้ย เฮ้ยตัวอะไร ถ้าไม่ใช่ผมไหมเฮ้ย เฮ้ยจะไม่เห็นมันเป็น Shadow Bunny ปะ แล้วมันมีไว้ดูอะไรให้เราดูเล่นๆนะ อ๋อติดต่อเงี้ยฟ็อกซี่น่ารักจุงเบย ฟ็อกซี่น่ารักมากนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ได้แค่เดินตามไปตายนะครับ มันต้องมีอย่างอื่นนอกจากตายเปล่าวะ เฮ้ยมันไม่ใช่ต้องไม่มาตายอย่างเดียวดิ มันต้องเลือกที่ตายแล้วนะโอเคครบ4ศพยังไม่มีไม่ใช่มี Golden Buddy นะ <laughs> ไหนนี่5นะครับ งั้นสำหรับวันนี้ครับผม Shampoo Channel ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ผม Shampoo Channel ลาไปก่อน
Surprising,
สวัสดีครับ
losing sleep.
บ๊ายบาย
It's not worth analyzing. There was a time not so long ago at all. I was just like you. Can you hear my call? Now I'm popping in over here, over there. I'll be checking in, but you never be aware. In the beginning, I kept a keen eye on the state of affairs with the new guy. Now I got a new gig, let me know if you dig. Ain't going home, so I better go big. Just got a glance at Cam 2B, then you get a little surprise. It's me.